สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับ KruOwan นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง KruOwan ก็มีนิทานมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปฟังนิทานเรื่องต้นไม้ใหญ่กับพุ่มหนามกันเลยค่ะ นิทานเรื่องต้นไม้ใหญ่กับพุ่มหนาม
เช้าวันหนึ่ง มีนกน้อยบินมาเกาะบนต้นไม้ใหญ่ และมองลงไปข้างล่าง เห็นโคนไม้ใหญ่ต้นนั้น มีพุ่มหนามขึ้นอยู่ล้อมรอบเต็มไปหมด มันจึงถามพวกต้นหนามเล็กๆเหล่านั้นว่า ทำไมพวกท่านถึงมาขึ้นอยู่โคนต้นไม้ใหญ่มากมายเช่นนี้ ต้นหนามเหล่านั้นก็ให้เหตุผลว่า เพราะพวกเราจำเป็นต้องอาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในฤดูร้อนนี้น่ะสิ ถ้าหากเราไปขึ้นอยู่กลางแจ้งในฤดูร้อนแล้ว แสงแดดจัดๆก็จะเผาพวกเราเฉาตายหมด แล้วนกก็ถามต้นไม้ใหญ่นั้นว่า ท่านไม่รู้สึกรำคาญบ้างเลยเชียวหรือ ที่ปล่อยให้พวกต้นหนามเหล่านั้นล้อมรอบโคนต้นท่านเช่นนี้ ต้นไม้ใหญ่กลับตอบว่า ไม่หรอก พวกไม้หนามเหล่านี้กลับมีประโยชน์ต่อข้าเสียอีก เพราะข้าได้อาศัยพวกเขาเป็นเครื่องป้องกันมิให้สัตว์ต่างๆมากัดรากกัดโคนของข้า
ค่ะเด็กๆนิทานก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าตัวละครในเรื่องมีใครบ้างค่ะ มีนก มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีพุ่มหนามใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปข้อคิดที่ได้จากเรื่องค่ะ เราควรอยู่ด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย และทุกคนย่อมมีความสำคัญในตัวเองนะคะเด็กๆเด็กๆคะ ต่อไป เราจะมาฝึกอ่านคำที่ประสมสระไอค่ะ ใจ ใด ใบ ใส ใย ใน ใคร ใกล้ ใหญ่ ใหม่ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้อ่านได้คล่องขึ้นค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นคำค่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันเลยนะคะ หัวใจ ใบบัว คนใบ้ ของใช้ ผ้าใหม่ สวมใส่ น้ำใส ใต้ถุนสะใภ้ เรือใบ สิ่งใดมิใช่ จบแล้วค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนทำกันบ้านกันนะคะวันนี้ KruOwan ให้เด็กๆทำกันบ้านทบทวนกันค่ะสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ